สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับไอ้หนุ่มสวีเดนพี่น้อง ไอ้หนุ่มสวีเดนลูกครึ่งสวีเดน กับเมืองโสมหรือว่าเกาหลีใต้ Volvo EC210B แหม่ สวดทรงหงเอวนี่ก็ถือว่ายังรออยู่ครับ สำหรับ Volvo ประกอบว่าผลิตที่ แดนเมืองโสมนะครับ นี่เป็นรุ่น B-Boy EC210B ขุดคลองเล็กๆพี่น้องหรือว่าล่องน้ำนี่ครับให้ดู โอ้น้ำออกดีนี่2 เมตรนี่ออกเลยครับนะ3 เมตรนี่ออก ดีมาก ปุกกี้5ฟันครับ ดูแล้วอยู่ที่ 0.80 ลูกบาศก์เมตร ไบเทค80ครับมาตรฐาน roller 7 carry 2เครื่องยนต์ก็6สูบครับนะ ตัวนี้เป็น Volvo ครับเครื่อง Volvo ตัวเดิน Volvo เครื่องยนต์ D6D D6D ก็น่าจะเป็น6สูบ Direct นะ ของ Volvo นะ พลังมาอยู่ที่143นะครับ ปั๊ม K3V สมบูรณ์มากครับคันนี้ รถขุดขนาด21 ตัน สีเหลืองตัดด้วยเทาไปน้อง นี่เป็นรุ่น B-Boy แล้วก็จะเป็นตัว D นะครับ ปัจจุบันก็เป็น F นะครับ รุ่น F นี่ Volvo แต่ก่อนก็รุ่นนี้จะดูแลโดยอีตันไทยครับนะ ปัจจุบันอีตันไทยก็ ดูแล SDLG ครับ ส่วน Volvo ก็ดูแลโดย ชัยรัชการครับนะ ชัยรัชการ ตัวนี้ B-Boy ครับ B-Boy ก็ ประกอบที่หรือว่า Made in South Korea เกาหลีใต้พี่น้อง โอ้แต่ว่า คนที่ควบคุมการดูแลน่าจะเป็นสวีเดนน้องสวีเดน เช็คโอเวอร์มาจากซัมซุงแล้วก็เป็น Volvo ปั๊มนี่เปลี่ยนใหม่แล้วน้อง เปลี่ยนใหม่แล้วโอ้ โดนไปประมาณ 4-5 หมื่นนะเฉพาะปั๊มก็40,000แล้ว ปั๊มสีเทาครับ ช่วงล่างก็เซ็ตใหม่ ก็เต็มครับระบบเต็ม ไฟฟ้าเต็ม ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ อยู่ประมาณหมื่นนิดๆครับ ยังไม่ถึง 12,000พี่น้องประมาณ 12,000อาจจะไม่ถึงนะเดี๋ยวถามคนขับ น่าจะ11,000ประมาณนี้ครับ รับจอบ ก็ ปล่อยนะปล่อย ใครอยากได้ก็75นะ75 75 หมื่นนะ <laughs> ว่า 750,000คุยกันเอาครับ เครื่องเดิมปั๊มเดิมแต่ว่าปั๊มนะยกมาใหม่ เอา ตั้งลำใหม่หน่อย
แต่ดินอย่างนี้เนาะขุดเนาะถ้าขุดดินขาย
75 หมื่นเอาไปเลยครับ
ไปเลย ต่อรองได้
โอ้ถูกไหม75 หมื่นถูกแล้ว
ต่อรองได้ ถ่ายเลยถ่ายดู sprocket ถ่ายดูเครื่องถ่ายดูอะไรเลยถ่ายไหมให้มันหยุด
<laughs> ต่อรองได้ ไม่ก็เดี๋ยว ดูก็รู้ป่ะเต็มแล้ว
ดูอ่ะเครื่องนิ่ม
ระบบเต็มนะน้องหมื่น ยังไม่ถึง 11,000เลย สนใจสอบถามได้ครับ
ซื้อมาตั้งแต่ 10
เล่มมีเนาะ เล่มมีเนาะ
มีครับ
เล่มมีนะพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปใช้งานในเมืองใน
จัดไฟแนนซ์ได้400,000
อ๋อจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะนี่ ทำเป็นเล่นนะพี่น้อง ยังรออยู่ครับ ไอ้หนุ่มสวีเดน เครื่องยนต์ดีมากครับปั๊มดี ปั๊มใหม่
ใหม่แกะกล่องเลย เบิกศูนย์ทั้งหมดนะ
เบิกศูนย์มาเลยครับ สีเดิมครับยังไม่เคยทำ ขุดล่องครับนะ เรียกคลองไส้ไก่วะเนี่ย
ครับ
อ๋อ ไส้เป็ดเป็นไง
ครับ
ไส้เป็ด
ไส้เป็ดมันจะแบนแบบนี้
อ๋อแบน
ไส้ไก่
ดิ อ๋อไส้เป็ดต้องแบน ไส้หมูล่ะ
ไส้หมูมัน
กลมๆวะ
จะต้อง
ไส้หมาล่ะ โอ้ไม่เคยเห็น <laughs> เอาว่ากันไปน้องฮ่าฮ่า 15 หมื่นนะเป็นเลย พร้อมลุยครับ โซ่เต็มนะบูทไม่มีแตก แท็ก
บอกเก็ตใหม่ตัวเดิมให้ม่สองข้างเลย
โอ สเตอร์ใหม่เลยนะ เฟรมไม่มีผุครับล้อนำใหม่โอ้ สนใจก็ 0982723752 จัดให้ครับ 21 ตัน บูมอาร์มนี่แข็งโป๊กครับ
เยี่ยมแป๊บเดียวนะ
ครับดึงนี่เร็ว
ไอ้ตัวนี้
แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆช้า
ต้องอยู่ไกลหน่อยให้มันได้
เดินมาหน่อยก็ได้เดินมาหน่อยจะไม่ถึง
ตรงนี้
เนี่ยแหละเดินมาขยับมาอีก เมตรหนึ่งสบายเลยอย่างนี้เร็วเลย
เร็ว
ถ้า
มันจ่อนี่เร็ว
นี่ เนี่ย
ครับมันต้องพูดอย่างนี้
ครับครับ
คันไม่เคยไปจับคันใหญ่เลย
ชั่วโมงละ10 เมตรชั่วโมงละ10 เมตร เฮ้ยเคยนี่
โอ้ชั่วโมง10 เมตรไม่อยู่หรอก ชั่วโมงหนึ่งนะ
ครับ
อะไรจะ10 เมตร
เอ๊ะ
ลากทีหนึ่งก็6 เมตร7 เมตร
เดินมาหน่อย เครื่องยนต์6 สูบนะพี่น้องเครื่อง Volvo แอร์เย็น พร้อมลุยเลยพี่น้อง
ไม่มีอีทไม่มีอาร์ตเลยเปิดปั๊มเลย
นั่นแหละ ใครที่ชื่นชอบใน Volvo จัดไป โอ้ไม่ต้องเปิดฝานะเครื่องไม่ร้อนนะ
ไม่3 ขีดตลอด
อ๋อ
เรื่องปกติ
ครับ
ไม่มีร้อน ใช้งานได้ทั้งวันเลย
โอ้สุดยอด
ไม่ต้องไปเปิดฝาไม่ต้องไป
กินน้ำมันเครื่องไหม
ไม่กิน
กินลาบงัวไหม
มันฮะ
กินซอยจุไหม
มันไม่ได้กินในพวกซอยจุหรอกมันจะกินลาบกินก้อย
อ๋อแต่ คนขับล่ะ คนขับกินซอยจุอยู่
น้ำมันเครื่องก็นั่นแหละ5 วันนั่นแหละถึงได้เติม นิดหน่อย
เติมทำไม
มันจะมีขาดบ้างนิดหน่อย
นี่
จะบอกไม่มีเดี๋ยวเอาไปก็ขาดนิดหน่อย
อ๋อ แต่เผาไหม้ดีมากพี่น้องเลยครับ ไม่มีควันเลย
ไม่มีครับเครื่องค่อยเช็คค่อยฉีดใหม่
โอ้หัวฉีดเช็คมาใหม่หมดแล้ว กดเลย
แค่น้ำนั่นแหละพอแล้ว
เอา เวลาหมดเวลาพี่น้อง กับ Volvo EC210B ไอ้หนุ่มสวีเดนครับ ท่านใดสนใจเอาไปใช้งานก็จัดไป ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ